ตอนนั้นผมทำผมหยิกด้วยครับเพราะว่าเพราะว่าตอนนั้นพอคนทำผมหยิกแล้วแล้วดูหน้าเด็ก
อ่า
นะทำไปทำมาผมเริ่มร่วงครับก็เลยเลิกก่อนแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่านักร้องยังทำต่อครับ
ก็ยังร่วงต่อเหมือนกันเออ
ครับผมไม่เคยได้รางวัลเลยฮะ
คลิปเนี่ยมันก็ยืนยันได้ว่าแบบ Blackbeans คือ ยาวนานมา
ยาวนานจริงแต่อย่าดู เนี่ยคือเดี๋ยวพอพูดอย่างนี้ปุ๊บ
กดแน่นอน
เออทีนี้คนก็เต็มไปหมด คือถ้าจะดูคลิปนี้จริงๆอ่ะผมขออย่างเดียว ดูเสร็จปุ๊บปิดซะไม่ต้องแคปไปลงไหนทั้งนั้น
เนี่ยแล้วพี่ทำอย่างเงี้ยเขาแคปกันเต็มมาดู
งั้นพี่ตัดตรงนี้ออกให้ผมหน่อยนะ
ร้องละมุนมากครับไม่คิดว่าจะเข้ากับดนตรีร็อกได้อย่างกลมกลืนขนาดนี้
เลือกอ่านคอมเมนต์ที่ชมตัวเองด้วยนะฮะ
เฮ้ยอ่านหมดเลยนะ
อ่าโอเคโอเคโอเค
ขอป๊อปร็อกไปเลยฮะ
บังเอิญเจอเธอทุกวันไม่อาจจะหลบสายตา หัวใจละลายเมื่อเจอเธอ โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นมาหัวใจไม่เป็นเหมือนเดิม นี่คือความรักใช่ไหม โอ้ แค่เพียงชั่วคราวให้ฉันได้มองตาเธอแค่เพียงไม่นานให้เราได้เจอและได้พูดคุยแค่พอ ให้ชื่นใจให้รอยยิ้มของเธอนั้นประทับ ลงที่กลางใจฉันเธอรู้ไหม ทุกครั้งที่บังเอิญเจอเธอฉันเก็บเธอไปละเมอเธอรู้ไหมคงเป็นเพียงอารมณ์ของเส้นบางๆไม่มีวันใดไม่คิดถึงเธออยากเจอเธอทุกทุกวันเพราะใจฉันอยู่ที่เธอเธอรู้ไหมคงเป็นเพียงอารมณ์ของความในใจ ตกหลุมรักเธอในทุกๆวัน Falling for you.
สวัสดี Billboard Thailand ครับ อยู่กับพวกเรา Blackbeans ในรายการ MeChat ครับ Yeah!
สวัสดีครับ เกมมือเบสครับ
สวัสดีครับ บูมร้องนำครับ
สวัสดีครับ ทามมือกีตาร์ครับ
สวัสดีครับ พีทมือกลองครับ
Live session เมื่อสักครู่นี้เนาะเรานำเพลงอะไรมาฝากกันคะ
ครับ เมื่อกี้ที่เล่นไปก็คือชื่อเพลงว่า Destiny ครับ เป็นหนึ่งในเพลงอัลบั้มที่ สาม ของพวกเราครับ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาฝาก
ผมว่าเพลงนี้มันมีความน่ารักมากๆ น่ารักในตัวของของทั้งดนตรีและเนื้อหาของเพลงครับ เราเรานำมาฝากเพื่อนๆ เพราะว่าเราอยากจะมอบแบบสิ่งที่น่ารักน่ารักให้เพื่อนๆ วันนี้เรามาในแนวในธีมแบบอบอุ่น ก็เพลงนี้พูดถึงเกี่ยวกับเหมือนกับว่าเวลาเราไปบังเอิญเจอใครสักคนเนี่ยครับ จริงๆเราไม่ได้บังเอิญไปเจอเขาจริงๆหรอก เราไปแบบว่าสร้างสถานการณ์แบบว่าไปบังเอิญจะไปเจอเขา
อืม
อย่างเช่น
ตอนเที่ยงพักกินข้าว
พักกินข้าว
เรารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเขาจะต้องเดินมากินข้าวตรงนี้
ใช่
เราก็ทำเหมือนสร้างสถานการณ์ว่าแบบบังเอิญเจอกันแต่จริงๆเราเอาตัวเราเข้าไปอยู่ตรงนั้น
ไปเดินโฉบไปเดินโฉบแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยคุณคุณเห็นผมยังอะอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
อ๋อไปเดิน อ่าเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในสายตาเขา
ใช่แล้วผมคิดว่าประสบการณ์แบบเนี้ยผมว่า
อ่า
อืม
เพื่อนๆทุกคนน่าจะเคยรู้สึกเหมือนกัน
มีต้องมี
มันต้องมีแบบสักช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตอะที่เรารู้สึกแบบนี้
อันนี้คือเป็นหนึ่งใน สิบสอง เพลงในอัลบั้มเราใช่ไหมคะจริงๆมีเพลงอื่นๆที่อยากนำเสนออีกไหม
ใช่ครับ จริงๆก็อยากจะนำเสนอเพลงที่ชื่อว่า Away ครับ แล้วเราก็เพิ่งปล่อย เอ็ม วี ของ Away ไปด้วยนะครับ เอ็ม วี สนุกมาก เอ็ม วี เท่มากนะครับ ก็เพลงนี้เนี่ยต้องเรียกได้ว่าเป็นเพลงคุมธีมของอัลบั้มที่สามเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าเป็นเพลงที่ที่ทำเราเราทำเพลงแรกเนาะ แล้วเราก็ค่อยแตกออกมาเป็นอีก สิบเอ็ด เพลงที่เหลือครับ ก็คือเพลงนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่ว่ามีแนวที่เราไม่เคยทำมาก่อนเลย มันมีความร็อก มีความคันทรี มีความเพื่อชีวิตในทางคอร์ดในทางดนตรีครับ แล้วก็ในเนื้อร้องท่อนฮุกเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษอีกต่างหาก ก็คือมันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับพวกเรามาก แล้วก็เชื่อว่าใหม่สำหรับคนฟังเช่นเดียวกัน ก็แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็ยังเป็นพวกเราอยู่ดีครับ อย่าลืมไปดู เอ็ม วี เพลง Away กันนะครับ เอ็ม วี ตัวนี้โอ้โหเท่มาก มีความเป็นภาพยนตร์สูงมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรียกได้ว่าบูล้างผลาญ ผมไม่เคยดู เอ็ม วี ไหนที่เท่ขนาดนี้ของสำหรับพวกเรามาก่อน อันนี้เป็น เอ็ม วี ที่เรียกได้ว่าเท่ที่สุดของพวกเราแล้วก็ว่าได้ครับ ไปติดตามไปดูกันครับ
ปึ๊บ
นี่ครับ เอ่อ Blackbeans วงอินดี้หน้าใหม่บนเส้นทางศิลปินอาชีพ
เออ
เฮ้ย นี่โอ้ย
จริงๆก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเท่าไหร่นะ
คือตอนนั้นเหมือนกับเราเป็นเด็กก็ถามว่าก็ตอนนั้นก็เหมือนใช้สบู่ก้อนเดียวแชร์กันสี่คน
อืม
ตอนนั้นผมทำผมหยิกด้วยครับ เพราะว่าเพราะว่าตอนนั้นพอคนทำผมหยิบแล้ว แล้วดูหน้าเด็ก
อ่า
นะทำไปทำมาผมเริ่มร่วงครับ ก็เลยเลิกก่อน แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่านักร้องยังทำต่อครับ
อืมก็ยังร่วงต่อเหมือนกันเออ
อ่า ครับผมอันนี้นะฮะมาจาก The Cloud หัวข้อว่าเส้นทาง สิบสาม ปีของกูต้องอ่านขนาดนี้ปะ
อ่ะคุณคุณอ่านดิคุณอ่านเลย
เอาเลยเลย
เส้นทาง สิบสาม ปีของ Blackbeans จากเพื่อนสนิทมัธยมสู่วงดนตรีร้อยล้านวิวนะฮะกับอัลบั้มที่สามในชีวิตกลับสู่รากเหง้าของตัวเองฮะ
อุ้ย
เอออันนี้คือพาดหัวนะ
ก็
ดู
อันนี้ก็
เขาบอกว่าร้อยล้านนี่คือเพลง wish ใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ
เคยคิดไว้ไหมว่ามันจะแบบเฮ้ยไปถึงร้อยล้านวิว
ผมเคยฝันนะครับแต่ว่ามันก็เหมือนเป็นการฝันเฟื่องเรื่องตอนเช้าอะไรเงี้ย
อืม
ก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องเป็นจริง
ครับ
อยากมีสักเพลงหนึ่งที่ถึงร้อยล้านว่ะก็เคยคุยกับคุณพีทอยู่นะครับ
อืม ครับ
ก็พอมาถึงจริงๆแล้วก็มาคุยกันว่าเอ๊ะทำไมเป็นเพลงนี้วะอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่เพราะว่าตอนแรกอ่ะต้องบอกว่าเรา เราไม่เขาเรียกว่าไงดีเราเราคิดไม่ถึงว่าจะเป็นเพลงนี้ครับเพราะว่าตอนที่เราทำกันอ่ะมันก็จะมีความแบบอ่าพูดตามตรงมันก็จะมีความชอบส่วนตัวเนาะของแบบณช่วงเวลาตอนนั้นๆที่เราทำเพลงมาซึ่งเราก็คิดว่าโอเคเพลงนี้คือเรารักมันแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้มองถึงตรงนั้นแต่ว่าพอมันถึงมันก็เป็นอะไรที่เราตื่นเต้นมากเนาะ
ต้องขอบคุณแฟนเพลงมากๆครับที่เออให้การสนับสนุนที่ดีมาก
เพราะฉะนั้นคำว่า Blackbeans จะไม่ใช่แค่เราสี่คนครับ แต่จะเป็นผมคนเดียว <laughs> คนคนนั้นไม่ใช่ผมนะครับ
อ้าวเหรอ
ผมเองครับพูดเล่นครับ คือต้องอธิบายอย่างนี้นะตอนอันนี้ก็คือตอนเราอยู่ม.ปลายนะ
นี่คือทั้งสี่คนเลยใช่ไหมคะ
มปลาย สามคนครับ
อ่ายกเว้นคนที่ทำมืออย่างเงี้ย
เป็นนักร้องเก่า
เนาะณตอนนั้นก็คือนักร้องคนหนึ่งครับตอนนี้ก็คือเป็นคนนี้ก็เป็นวงวงดนตรีที่เราชอบเล่น
เหมือนเหมือนไหมครับ
ร็อกวงหนึ่งเนาะแล้วเราก็ไปประกวดครับเราก็ไปส่งไปประกวดหลายที่เนาะอืมแล้วก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเวทีที่เราไปประกวดไม่เคยได้รางวัลเลยฮะ
เพราะฉะนั้นคลิปเนี้ยมันก็ยืนยันได้ว่าแบบ Blackbeans คือยาวนานมาจริง
ยาวนานจริงแต่อย่าดูดีกว่า เนี่ยคือเดี๋ยวพอพูดอย่างนี้ปุ๊บ
โอ้โหยิ่งพูดพูดอย่างเงี้ยนะมันกดแน่นอนคอยดู
เออทีนี้คนก็เต็มมาหมด
ต้องไปหา ต้องไปหาดู
ผมผมว่าผมหนักสุดอะคลิปแล้วนะ
คือถ้าจะดูคลิปนี้จริงๆอ่ะผมขออย่างเดียว ดูเสร็จปุ๊บปิดซะไม่ต้องแคปไปลงไหนทั้งนั้น
เนี่ยแล้วพี่ทำอย่างเงี้ยเขาแคปกันเต็มคอยดู
งั้นพี่ตัดตรงนี้ออกให้ผมหน่อยนะ <laughs> มา
นี่เราเจออันแรกเลยครับ
นี่คลิปล่าสุด
ปุ๊บอันนี้นะครับนี่ครับถ้าเป็น documentary นะครับไม่มีคนดูแล้ว
ถ้าเรา
<laughs> ไม่มีคนดูแล้ว
เออ
นี่ครับไม่มีคนดู <laughs> แต่ว่าแต่ว่าพอพอเป็นเหมือนกับเออ
ถามว่าคำถาม
เป็นเหมือนคำถามแบบว่าเออชอบเพลงอะไรมากที่สุด
อืม
เฮ้ยแอดมินแอบลบปะเนี่ยแอดมิน แอบลบโพสต์ปะเนี่ย
แอบลบแอบลบ
แอดมินยิ้ม
อ่านี่นี่
นี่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 
อ่า
นี่ถ้าเกิดว่า
ชอบเพลงไหนกันบ้าง
อ่า
ถ้าเกิดว่าเราถามว่าเออให้เขามีส่วนร่วมว่าแบบว่า
อืม
เออชอบเพลงไหนกันบ้างนะครับเขาก็จะมาคอมเมนต์กันมาไลค์
อืม อ่า
ลองอ่านคอมเมนต์ไหมคะ
อะไรเงี้ยครับ
ใช่เนี่ย
ใช
อ่าไหนเอาสิ
่
เนี่ยปล่อยสิบสองเพลงแล้วชอบเพลงไหนกันบ้างคนแรกก็กวีค่ะ
เออ กวี
กวีอ่าเสร็จมาฟัง
เออ
Memory น้ำตาแตก
เออ
Destiny If This Is Love Until We Meet Again Between
เออ
อีกคนนึงก็ดีทุกเพลงเลยค่ะแต่หนูชอบ Until We Meet Again กับ If This Is Love มากอันนี้น่าจะ
อ่า
นี
นี่อ่า
่
นี่ฮะ
นี่คือช่องเราโอเคเข้ามาปุ๊บ
ตอนนี้เราก็เอ่อมีผู้ติดตามทั้งหมด สี่หมื่นสองพัน นิดๆแล้วนะครับ
ครับผม
ก็เปิดมายี่สิบ
เชิญชวนไหมคะ
กว่าปี
อย่าลืมนะครับมากดติดตาม Blackbeans Official Account ใน TikTok ด้วยนะครับ แล้วก็ยังจะมีแยกของสี่คนอีกต่างหากในนั้นครับ
ครับ ครับ
ถ้าคุณกดติดตามพวกเราแน่นอนครับคุณจะเห็นหน้าพวกเราสี่คน
ใช่ครับก็
อืม
เย้
ช็อตช็อตเลย
ก็ก็เราเพิ่งปล่อยนี่ไปสองนาทีที่แล้วเองเป็นเพลง Everyday นะครับตอนนี้คนไหลไหลไหลอะไรไหลคน
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
คนไลค์ศูนย์คนนะครับ
อืม
ผมหาคนแรกอยู่นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นอ่าเบื้องหลังใช่ไหมฮะเป็นเป็นความรู้สึกเนาะเพราะว่าเราเพิ่งไปเล่นสดที่แรกมาที่เป็นอัลบั้มที่สาม ใช่ก็ไปดูได้นะมันก็จะมีเบื้องหลังอะไรแบบเนี้ยลงมาอีกเรื่อย
ใช่ผมว่า TikTok ก็ถ้าใครอยากที่จะมาแบบ ใกล้ชิดกับเรามากยิ่งขึ้นนะผมว่า TikTok อาจอาจจะ
ๆอืม ฮะ
เสิร์ฟได้สำหรับทุกคน
ใช่ฮะ
เอออันนี้อันนี้ก็โปรโมทก็เราก็ให้คนเห็นว่าเอ้ยเนี่ยเราปล่อยอัลบั้มแล้วนะ
อ่า
แล้วก็จะส่งทำเราไปถ่ายรูปเองเลยอะไรครับแล้วก็ connect กับแฟนๆในนั้น
ใช่
ยังไงติดตามพวกเราใน TikTok ก็โห ผมว่าเราน่าจะลงคอนเทนต์มากกว่าในแพลตฟอร์มอื่นๆเยอะมากๆครับ
ใช่
ในช่วงอนาคตนี้นะครับเพราะว่าเราก็มีครีเอทีฟแล้ว
ไปดู YouTube กันบ้างดีกว่า
อ่า
ไปดูเอ็ม
YouTube
วี ล่าสุดของพวกเรากัน
วี Away ตอนปล่อยเราไปดูด้วยกันนะครับสี่คน
อืม
นั่งเขาดาวกันกับแฟนๆแล้วก็อ่านคอมเมนต์ที่แฟนๆส่งมาทุกข้อความตอนที่เขาดาว
คุณเอมถูกต้องมาก อัลบั้มนี้คือการกลับสู่ต้นตอของ Blackbeans ผมชอบติดตามตลอด sound โคตรเท่อ่าร้องละมุนมากครับ ไม่คิดว่าจะเข้ากับดนตรีร็อกได้อย่างกลมกลืนขนาดนี้
นี่
เอ้ย
เลือกอ่านคอมเมนต์ที่ชมตัวเองด้วยนะฮะ
ไม่อ่านหมดเลยนี่ผมอ่านมาเนี่ย
อ่าไปเลยโอเคโอเคโอเค
ขอป๊อปร็อกไปเลยฮะ
เขาเขาติหน่อยเขาติอันนี้
ข้อติข้อติไหนดูดิ
นี่ไงในฐานะที่ติด
ฐานะเออ
top เอ่อที
สามเปอร์เซ็นต์คนที่ฟัง Blackbeans ใน Spotify มากที่สุด ส่วนตัวนะครับ ชอบแนวเดิมมากกว่าอ่าอันนี้ก็จะมีความเป็นอ่า อะไรเงี้ยอาจจะไม่ถูกใจในแฟนเพลงบางกลุ่มที่อาจจะชอบแนวเก่าของเราอะไรครับแต่ว่าจริงๆแล้วในอัลบั้มนี้เราก็ไม่ได้เปลี่ยนไปซะทีเดียวนะครับ
ใช่อันนี้เป็นความชอบ
เราก็ยังมีเพลงที่เป็น fan service แฟนๆอยู่ก็อยากให้ลองไปฟังนะครับ
อืม
มีหลายเพลงจริงๆ อันนี้เอ้ยเดี๋ยวขอดูคอมเมนต์การตอบกลับหน่อย เห็นด้วยครับอัลบั้มใหม่รู้สึกความเป็น Blackbeans มันจางลง ทั้งที่ทุกเพลงก่อนอัลบั้มใหม่เราชอบหมดเลย
อืม
อืม
ผมว่าด้วยด้วยเรื่องของจริงๆอะครับ
อืม
เราเอาเพลงทุกเพลงของในอัลบั้มใหม่อะ
ครับ
ไปใส่ reverb อะ
เออเป็นเหมือนเดิม
มันก็จะเป็นเพลงเพลงเหมือนเดิมเลย เราแค่เอา reverb ลงเท่านั้นเองมันก็เลยไม่เป็นเหมือนเดิมนะครับผมคิดว่า
อ่า อ่า โอเค
ผมคิดว่าเพื่อนๆอาจจะติด reverb แบบว่าฟังแล้วแบบ
อ่า
แบบ
ใช่
กว้างๆโกงๆอะไรเงี้ยครับ
ใช่
แต่ว่าเพลงอัลบั้มนี้เราลด reverb ลงแล้วก็ให้มันมีความจริงของเสียงขึ้น
ใช่ อืม อืมแต่ก็
มันก็เลยอาจจะครับเข้าใจเข้าใจเลยครับ
ครับ ยังสามารถคอมเมนต์กันได้ติกันได้ครับผมพวกเราก็โอเคครับยอมรับทุกความคิด
ใช่
พวกเรา
เห็นที่
ใช่ครับ
อ่านกันแทบหมดครับ
งั้น
ใช่ครับ
มีอะไรอยากบอก
เดี๋ยวเราไปทำอัล
อ่านตลอด อ่านตลอด
เดี๋ยวเราไปทำอัลบั้ม
เออ
เพิ่ม reverb มา
เพิ่ม reverb มา
สามเปอร์เซ็นต์
ตัด <laughs> อ่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์นี้เราก็จะมีหลายอัลบั้มเพิ่มมากขึ้นนะเพื่อนลองไปเสพดูก็น่าสนใจนะ
เออหลายแบบหลายแบบ
ครับ ตอนนี้อัลบั้มที่ สาม ของ Blackbeans นะครับ ก็ได้ปล่อยออกไปใน streaming platform ในที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ไปติดตามฟังทั้ง สิบสอง track นี้นะครับ ที่เราตั้งใจลงแรงลงกายลงใจไปกับ อัลบั้มนี้มากๆนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจรับฟังมันนะครับ แล้วก็รักมันเหมือนที่พวกเรารักด้วยนะครับ ช่องทางการติดตามนะครับ ตอนนี้ก็สามารถติดตามพวกเราได้ใน Facebook นะครับ Instagram นะครับ และล่าสุดนี้เราก็มี Official TikTok Account แล้วนะครับ ก็มีทั้งของวงและของส่วนตัว สี่ คนทั้งหมดนะครับ ก็มาติดตามกันเพื่อมาดูคอนเทนต์ในอนาคตที่เราจะลงต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ฝากด้วยนะ